สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เช้านี้เดี๋ยวเรามาส่องครัวกันค่ะ ว่ามีใครอยู่ที่ครัว แม่ไทยบ้านสวัสดีค่ะ โอ้นึ่งข้าวสุกพอดีเลย
เมื่อวานกินอะไรกัน
เมื่อวานแกงผักหวานค่ะ
กลางวันน่ะ
กลางวันกินซั่วไก่
ไม่น่าแกงตอนเช้าถึงเหลือเต็มหม้อ
ใช่ <laughs> มันกินไม่ได้
ฮะ
<laughs> หนูไม่มีฟันแทะกระดูก
เออไม่ได้
แต่ตอนเย็นหนูกินอยู่นะ ตักมากินอยู่แต่มันไม่หมดน่ะ
อืมกินเยอะนะ
ใช่ค่ะ
นึ่งไว้ รู้สึกสาวรุ่นนี้กินข้าวเหนียวเก่ง
ใช่ค่ะ แต่หนูจะเปลี่ยนมากินข้าวสวยแล้วเพราะหนูอยากลดความอ้วน
นะกินข้าวสวยหุงทุกวัน
ค่ะ
ดาด้าเอารถไปให้ใช้เหรอ
ค่ะ
เอา เห็นคลิปวิ่งรอบองค์ปู่กันตั้งแต่วันไหน เมื่อวาน
ตั้งตั้งแต่วันก่อนที่
รู้ว่าถูกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าได้บอกเอ่อองค์ปู่ไปแล้วก็เลยได้ไปวิ่งค่ะ
อืม อืมดูในคลิปเอ้ามันมาวิ่งกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
<laughs>
เมื่อคืนดึกไหมเข้าบ้านกัน
ฮะ
ดึกไหมเข้าบ้านกัน
เมื่อคืนไม่ค่ะ ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละค่ะ
นะ ปั้นเกล็ดได้เยอะไหม
อืมสี่ห้าเกตนั่นแหละค่ะ
<laughs> มันปั้นยากเหรอ
มันปั้นยากค่ะ มันปั้นยากมาก
วันนี้ จะให้เต๋อมาต้มปลานะ
ค่ะ
ย่ากำลังไปซื้อ
โอ้
ให้เต๋อต้ม ต้มแบบแซ่บๆ
ค่ะ
ข้าวสุกแล้วข้าวเจ้าก็สุกแล้วนี่รอแต่กับข้าวเดี๋ยวย่ามาก่อน
ค่ะ
อันไหนดีอันนี้ แล้ว
พี่แอนสวัสดีค่ะเสียงว้าวว้าว
ว้าววันนี้ มีน้องเฟิร์นออกมาด้วย
ลูกมือใหม่ใช่ไหมคะ
เวรเขาเวรเขา
อ๋ออ๋อเวนเขา
เวรเขา แต่เกิดเกิดอุบิเหตุ
คือ
สายยาง สายยางแตก
โอ้
สายยางแตก
สายยางแตก
เราจะเราจะแก้ยังไง
เราก็
เราก็ต้องปะ
ปะ
ปะ
ใช่เราต้อง
เราหาอะไรปะ
ถุงยาง
เอายางมามัดมัดก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออต้องไปหายางมามัดก่อน
ค่ะก็เดี๋ยวเราแก้ไขปัญหาตรงด้านหน้าก่อนนะคะ ก็คือท่อสายยางมันแตกนะคะ เราต้องหา
นี่มันแตก
พลาสติกมา
เพราะว่ามัน
มัดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันแตกแล้ว
แตกยาวไหมคะ
มันมันมันแตกหลายจุดเลย นี่
แม่ลองวางสิ
อืม
ฮะ
แล้วเราจะเปิดน้ำให้เขาดู
เอออ่ะ
ใส่โอ้ใส่ยางมันกรอบแล้วค่ะ
โอ้มันกรอบ
อ๋อใส่ยางกรอบ
ใช่ เพราะว่ามันตากแดดทุกวัน
อืม ใช่
โอ้มีทางหนึ่งค่ะพี่แอนไม่ต้องนั้นหรอก
เอาทิ้งเลย
ตัด ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้ง
ใช่
แล้วก็เสียบทางนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็
เอออ่ะเอาปิดลูก
เสียบทางนี้
เออปิดเพราะเราถอดออกเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเชื่อมใหม่เพราะ
ใช่ค่ะ
เออ
ว่าสายสายนี้มัน
อ่า
สั้นๆเองเนาะ
แล้วก็เอาสายนี้ไปต่อใส่เลยค่ะ
คอยดูว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหมเราดูดูเนาะ
ค่ะถ้าใส่ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือตัดเอาแค่ข้อนั้นนิดนึง
ได้ได้ได้
โอ้ อ๋อตัดเอาข้อนี้นิดหนึ่งเนาะ
มัน
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราต้องไปเอาน้ำมาตัดสิ
เอามีด เอาพร้าเอาอะไรก็ได้
เออ
เออ
ใช่ค่ะ ถ้าใส่ไม่ได้คือเราตัด
อันนี้ไม่ได้
ตรงนู้นค่ะส้นตรงนู้น
เราต้องไปหาอะไรมาที่มันตัดท่อดิ
ใช่ค่ะ ตัดตัดตรงที่มันไม่ใส่แล้วก็เชื่อมเอา
ตัดแล้วก็เชื่อมเอาค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปหาไอ้นั้นก่อน
<laughs> ต้องแก้ด่วนเลยค่ะเนี่ย
แค่ด่วนเลย
ไม่งั้นทำงานไม่ได้
อ๋อสายมัน คือมันมันกรอบแล้วไง
ใช่ค่ะ
นี่ขนาด ขนาดทำไปเห็นไหมมันแตกเลยนะ
ค่ะ
อืม
ได้แล้วทุกคน
นี่
อื
ยอด
ม
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้นะเนี่ย
พอดีเป๊ะ
เอ้าทำไมมันไม่เข้าล่ะ อ๋อมันต้องมีไฟแช็กมาลนด้วยนะ
อื
ใช่ไหม
ม <laughs> ใช่ค่ะ แล้วลอง ได้ไหมคะพี่แอน โอ้มันต้องมีไฟแช็กมาลน
ใช่เพื่อที่จะให้สายยางมัน สายยางมัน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 ย่นแล้วเราถึงจะใส่เข้าไปได้
อืมค่ะ ค่ะ
เราขาดไฟแช็ก
ค่ะ อ่าต่อท่อกันต่อนะคะทุกคน น้องเฟิร์นนะคะ เช้านี้น้องเฟิร์นก็จะมีหน้าที่รดน้ำต้นโมกนะคะ ต้นไม้แล้วก็กวาด อ่าหอพระนะคะทุกคน ตอนนี้น้องก็กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ ช่วยแม่แอนนะคะทำงาน
ใบไม้เยอะมาก
อืมช่วงนี้เนาะใบไม้มันหล่นใส่
ใช่ มันมีพายุด้วยอ่ะ
อืม
รดต้นไม้ยังไม่เสร็จเลย
<laughs> เดี๋ยวรอแม่แอนก่อน ให้แม่แอนต่อสายยางให้ก่อน
เมื่อกี้ท่อมัน มันแบบ มันไม่ไปให้รถเลย
<laughs> เออ
มันอยู่ที่เดิม พี่เบลมาตอนไหนเหรอคะ
พี่มามาได้สามสี่วันแล้วค่ะ
อ๋อที่แม่ไปทักแน่ๆเลย
<laughs>
แต่มันไม่มีน้ำยาถูพื้นเลยอะ
อืม
แล้วเขาถูกันยังไง
นั่นน่ะในขวดมีไหม หมดเหรอ
อืม
น่าจะหมด
ไม่มีแล้วหมดตัวแล้ว
เออ หมดแล้ว
มันจะหอมเหรอมีน้ำยา
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้น้องเฟิร์นทำความสะอาดหอพระนะคะ ส่วนเราเดี๋ยวเราไปชมมุมอื่นๆกันค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็ลูกยายที่นู้น ไปที่บ้านเพิ่งไล่ออกจาก
สวัสดีค่ะ อุ้ย ไปกับไปกับมาม่า ไปไปครัวกลางไป ไปกินข้าวกัน โอเคค่ะ
ป้ามาวางไว้ค่อยกลัวแมวมันกินค่อยก็เลยใส่ไปอย่างนั้น
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องมนโอมมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปด้วยความน่ารักของน้อง ไพลินค่ะทุกคน ว้าย ขี่จักรยานเล่นแถวครัว อ่ะระวังระวัง ระวังลูก <laughs>
เออ